แล้วก็จริงๆก็มีคนปรามาสไปเยอะว่าตอนแรกโอ้ยเนี่ยช่อง 7 เอามวยมาคือวันศุกร์แม่งเจ๊งแน่ๆเพราะแบบไม่มีคนดูหรอกกลายเป็นว่า เราสามารถทำเรตติ้ง บางทีชนะละคร อื่นๆด้วยซ้ำไป เรียกได้ว่า ONE ลุมพินีเนี่ย สร้างปรากฏการณ์ใหม่สร้างมิติใหม่ ไม่ใช่แค่กับวงการมวยอย่างเดียวแต่เรียกว่าวงการสื่อบันเทิงของประเทศไทยเลยก็ว่าได้เพราะตอนนี้ เรากลายเป็นรายการมวยไทยนะครับที่ เรียกว่ามีผู้ยอดผู้ชมสูงที่สุดในโลกไม่ใช่แค่ในประเทศไทยอย่างเดียว ทุกครั้งที่ONE ลุมพินีจัดเนี่ย มันจะถูก broadcast ไปไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์ทางทีวีทางเคเบิลทางแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยไปแบบนับร้อยประเทศทั่วโลกทำให้คนเข้าถึงได้เห็นศิลปะการต่อสู้แม่ไม้มวยไทยของเราได้เห็นความสวยงามของไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องของแบบการไหว้ครูได้เห็นในเรื่องของสนามมวยลุมพินีที่มันมีความเป็น historic เหมือนกับ institution หรือเป็นสนามที่แบบมีความเป็นประวัติศาสตร์อย่างมากของประเทศไทยนอกเหนือจากนั้นยังได้เห็นการต่อสู้ที่สนุกดุเดือดที่สุดแล้วผมกล้าพูดได้ว่ามวยไทยของลุมพินีอ่ะเดือดที่สุดในโลกในตอนนี้มีการตัดสินที่ขาวสะอาดมีการให้ค่าตอบแทนที่สูงที่สุดของสำหรับนักกีฬามวยไทยนะครับในปัจจุบัน มีระบบการดูแลในเรื่องของ safety ทั้งการตรวจร่างกายการดูแลระหว่างการแข่งขันการรักษาระหว่างหลังการแข่งขันเนี่ยในมิติที่แบบครอบคลุมที่สุดที่ดูแลดีที่สุดในอุตสาหกรรมกีฬาการต่อสู้ณตอนนี้เลย ทำให้รายการลุมพินีONE ลุมพินีกลายเป็นรายการที่อยู่ในเรตติ้งอันดับหนึ่งของ Time Slot ช่อง 7 ช่วง 2 ทุ่มครึ่งจนถึง 5 ทุ่มครึ่งในประมาณ กว่าครึ่งศตวรรษที่ผ่านมา ทุกคืนวันศุกร์ Early Prime Time ตั้งแต่ 2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปมันคือ Time Slot ของละคร ไม่เคยมีใครเชื่อว่า <laughs> จะมีอะไรไปเบียดละครออกได้แล้วก็จริงๆก็มีคนปรามาสไปเยอะว่าตอนแรกโอ้ยเนี่ยช่อง 7 เอามวยมาคือวันศุกร์แม่งเจ๊งแน่ๆเพราะแบบไม่มีคนดูหรอกกลายเป็นว่า เราสามารถทำเรตติ้ง บางทีชนะละคร อื่นๆด้วยซ้ำไปใน time slot นั้นน่ะ ใน average เราคือเรตติ้งอันดับหนึ่ง ในทุกๆกลุ่มรายการจริงๆไม่ใช่แค่เฉพาะรายการมวยอย่างเดียวและสิ่งนี้กำลังสร้างแรงกระเพื่อมในอุตสาหกรรมมวยอีกทางหนึ่งเหมือนกันว่าเอ้ย ผมชื่นใจมากนะเวลาที่แบบมอนิเตอร์ดูกระแสในโซเชียลมีเดียและเห็นแบบคนคอมเมนต์แบบไปในทางแบบเดียวกันว่าโอ้โหนี่คือแบบ รายการมวยที่มีคุณภาพมากรายการที่เปลี่ยนชีวิตนักมวยจากที่แบบแต่ก่อนเขาจะเคยชกแบบไม่เคยสัมผัสเงินแสนหรือเงินหมื่นน่ะค่าตัวหลักพันเงี้ยคุณมาชกONE ลุมพินีคุณแบบไปได้โบนัสแบบ เป็นแสนนะ300,000 กว่าหรือบางทีบางคนอย่างเสกสรรเนี่ยได้แบบ 50,000 เหรียญหลักล้านน่ะไม่เคยจับเงินแบบนั้นมาก่อนเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตคนจากแบบดินไปสู่ดาวได้เลยนะ บางคนแบบถอนหนี้ให้ครอบครัวได้แบบชั่วข้ามคืน แฟนๆมวยหลายคนที่เมื่อก่อนเนี่ยมองว่า มวย 5 ยกแบบ มันตกต่ำมากๆโดยเฉพาะใน 20-30 ปีที่ผ่านมาเพราะด้วยการพนันที่เข้ามาแทรกแซงเนาะเราเห็นแบบมีเขาเรียกว่าการตัดสินที่แบบไม่ยุติธรรมแม้แต่บางทีในปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังเห็นได้อยู่เป็นครั้งๆคราวๆมีการล้มมวยมีในเรื่องของแบบอำนาจมืดอิทธิพลที่พยายามจะเหมือนแบบกดอุตสาหกรรมตรงนี้เอาไว้ ทำให้คนดูเนี่ย ไหลออกจากอุตสาหกรรมมวยไทยกลายว่าคนที่ดูมวยในแบบไม่กี่สิบปีที่ผ่านมากลายเป็นแค่เซียนมวยหรือคนที่เล่นพนันแต่คนที่แบบอยากดูมวยหรือดูกีฬาจริงเขาไปดูอย่างอื่นเช่นแบบไปดูมวยที่ต่างประเทศจัดไปดูคิกบ็อกซิ่งไปดู MMA หรือบางคนก็เลิกหยุดดูมวยไปเลยแต่พอ ONE Championship กลับมาทำ ONE ลุมพินีเนี่ยผมเห็นกระแสหลายคนก็บอกว่าเอ้ย โหเนี่ยกลับมาดูมวย เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีก็เพราะ ONE ลุมพินี ทุกคืนวันศุกร์อยาก tune in ดูมวยของ ONE ลุมพินี message อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราชื่นใจนะมันเหมือนกับเราช่วยเหมือนกับปลุกชีวิต ของระบบนิเวศมวยในประเทศไทยขึ้นมาอีกทีเรากำลังทำให้มวยไทยนักสู้ไทยเนี่ยได้กลับมามีศักดิ์ศรีในตลาดของสื่อกีฬาบันเทิงระดับโลกอีกครั้งหลังจากที่ในหลายสิบปีที่ผ่านมา ผมบอกได้ว่าสื่อกีฬาในนานาชาติทั่วโลกมองมวยไทยเป็นกีฬาที่แบบต่ำต้อยเป็นมองเป็นกีฬาที่ไม่มีศักดิ์ศรีเพราะว่ามีการโกงกันเยอะแบบมาตรฐานของ production ก็ถือว่าแบบแย่มากนักกีฬาไม่มีความน่าสนใจรายได้ก็ต่ำแถมแบบไม่ได้มีความสนุกเหมือนกีฬาอย่างเช่นแบบ คิกบ็อกซิ่งมวยสากลหรือ MMA หรืออะไรแบบนั้นแต่ ONE Championship อะเรายกระดับ ปรับรูปแบบแล้วก็ทำให้มวยไทยกับนักกีฬาไทยอะมันถูก present ไปในระดับนานาชาติสากลที่ทั่วโลกยอมรับ แล้วตอนนี้กำลังมียอดผู้ชมที่เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก แล้วเรากำลังสร้างปรากฏการณ์ในสิ่งที่ว่ามูลค่าของอุตสาหกรรมมวยอ่ะมันจะถูกยกขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของมาตรฐานของแบบ production มาตรฐานความปลอดภัย มาตรฐานของรายได้ต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงในอนาคตตั้งใจอยากจะให้ มูลค่าของเรียกว่าที่สื่อหรือสปอนเซอร์เนี่ยจะให้คุณค่ากับกีฬามวยอ่ะมันถูกยกขึ้นไปด้วย จากนี้เท่านั้นเนี่ยถ้าเราไม่ทำตรงนี้ก่อนเนี่ยซึ่งก็ต้องขอบคุณสนามมวยลุมพินีและกองทัพบกเนอะที่เขามีความกล้าหาญเป็นอย่างมาก ในการที่บอกว่าเฮ้ยสนามมวยลุมพินีจะต้องเขาเรียกว่าปลอดการพนันในสนาม ปลอดการพนันที่เข้ามาแทรกแซงกติกาเข้ามาแทรกแซงการตัดสิน ได้จับมือกับอย่างเทโรและช่อง 7 ที่เขาเรียกว่า โหกล้าเอา time slot ที่มันเป็น time slot แบบขุมทรัพย์ทองคำที่มีความเสี่ยงมากกับการที่จะลองคอนเทนต์ใหม่อย่างมวยเนี่ย แล้วกลายว่า 3 ปาร์ตี้ของทั้งความพยายามของ ONE ความกล้าหาญของกองทัพบก แล้วก็เรียกว่าความแบบ genius ของการอ่านกลยุทธ์ของ time slot แล้วก็ตลาดของทางเทโรแล้วก็ช่อง 7อะทำให้โปรเจกต์ ONE ลุมพินีกลายเป็นเหมือนกับสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการมวยวงการสื่อบันเทิง แล้วก็กำลังจะยกระดับสร้างมิติใหม่ อนาคตใหม่ให้กับอุตสาหกรรมมวย แล้วก็คนทั่วโลกและคนในไทยเนี่ยแบบให้การสนับสนุนเป็นอย่างมาก